สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะ เราก็อยู่ในตอนจบของการเล่นเอาชีวิตรอดกับคุณทีผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบมาบ้างแล้ว แต่ยังไงก็มันจบ โอเคนะครับ เราจะมา PVP กัน โอเคครับ มา 1
สอง
2 3อุ้ยเชี่ยทีอย่าเพิ่ง
เย่
ได้
เฮ้ มาแล้วตีรักของพี่กิตไปด้วยแล้วอันหนึ่ง ที่ขุดดิน
หาอะไรนะ
ที่ขุดดินนะ
ที่ขุดดินเนอะที่ขุดดินเนอะ ที่ขุดดินเลย
เออ มันอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> มาเลย
ไม่กินอย่าลักของดีไปอ่ะ
โอเค ไม่ได้รัก ไม่ได้รัก
มือยึดแม่งโคตรจะโกหกเลย
ไม่ได้รักจริง โอเค นี่ครับ
อย่างน้อยกูก็มีดินในของกู
ไปตายสะเถิด หันปืนเข้าหาหัวนาย
ปัง
เหนียวก็ไอ้แล้วจะลงใจมาเร็ว
ไปแล้ว
เราจะสู้มันเอา
เดี๋ยวนะพี่กิตอย่างน้อยที่จำตัวเบิ้งสิ เจอช่างโหดร้าย
กูจะบุกไปถึงบ้านมึงนี่แหละ
เดี๋ยวนะพี่กิต มึงตีกูกูตบแต่เดี๋ยว
ไม่ตีทีเดชแก้ไปรับ
ถังนี่อีกขอนะ
ได้เลย ได้เลย ได้เลย
เอาชุดเกาะกู เดี๋ยวพี่กิตยังไม่พร้อมพี่กิต
ไม่พร้อม ไม่พร้อม
เยี่ยกูตาย กูฆ่ามึงบ้างดีกว่า
วันนี้นะโอ้ยโคตรมันเลยนี่
มันเหี้ยเลยวะ
1 นาที 2 นาทีแล้ว โอ้โห โอ้โห
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่โคตรจะสั้นในการเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ใครตายก็ว่าครั้งก่อนกูตายไป3แล้วนี่ที่รู้ สองไหมวะ สองใช่ไหมพี่กิตตายไป1
พี่กิตตายหนึ่ง
พี่กิตอย่าเพิ่งตีนะ
ตีอยู่ไหนหรอ
กำลังไป อยู่นี่
ไหน อยู่นั่นเลยเอา
พี่กิตอย่าเกเรเลย
รู้แล้วตีไปก่อนละ
มึงโคตรชั่วเลย
ไปตายกับ skeleton ซะ ไล่มา ล่ะ
ไล่เสื้อ
เหล็กชิบหายเลยเอ้ยแหลกชิบหายเลย ไปตายเสียเถิด
สปีดสปีด
หันปืนเข้าหาหัวนาย
กูจะตายไหมเนี่ย
เหนียวไกลและจะเอามาเดี๋ยว1 2 3
เดี๋ยวได้ที่เก็บของก่อน เดี๋ยวไปกินดูตาดาบที่หายเลย
เอาดาบตีกริดไป
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวตีกราฟเอง
นี่ตีดาบตีอยู่ในนี้
เอาหินมา เอาหินมาให้ตีก็พอ
ดาบตีอยู่นี่นี่เอา
อย่าตีอย่าตี ตีกลัวแล้ว
เดี๋ยว
ตีกลัวแล้วพี่กีจะตี
เอาได้แล้วเอา
เย้
มา
เดี๋ยวตีก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่ง หนึ่ง
พี่กีใจขวานเบอร์
เฮ้ยเชี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ว้า
เฮ้ย
กูใช้ pickaxe ก็ได้ อ้า
หาย
กูดาบก็ได้ อ้า
เฮ้ยเหี้ยตี กูจะตายอ่ะแล้ว ตีอย่าพึ่ง
ฆ่ามึง ฆ่ามึง เชื่อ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 ย่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะ ได้
กูฆ่ามึงแล้ว
กูฆ่ามึงแน่
ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเอาของเลย
มี
เดี๋ยวใส่ชุดเกราะแป๊บ
ใส่ชุดเกราะอยู่ ไหนไอ้ตี
ตีไม่กี่นะ โอ้ยตีกับมือเกี่ยวเยอะเลย
ยากยากยาก ต่อยตีสัตว์
เอาจริงอ่ะดี
เออได้
พูดจริงจำจริง
พูดจริงทำจริงเออได้
ทำคนจะได้อยู่นี่พูดจริงทำจริงโต0641319116
เดี๋ยวพูดจริงทำจริงอยู่
ใช่อย่าเอาเหล็กมานะ ขอร้อง กูบุกบ้านมึงเลย อ้า อ้า
กูมาแล้วกูเอาดิกูเอา
อ้า อ้า ตายเลย อ้า อ้า
เหยียดหยามกูได้มากใช่ไหม
พี่กินตายกี่รอบแล้ววะ
ฮะ
พี่กินตายไปสาม
สามตีสามกัน
สี่ไหม
เออสี่
ตายก็ว่ารอบก่อนตาย
รอบสุดท้ายนะครับโอ้ย เขาต้องตายแน่ๆ
พี่กินเดียว กูยังไม่มีอาวุธ
เฮ้ย บอกแล้วอย่าซ่า
อยู่ดูมันลักอาวุธกูไปหมด
บอกแล้ว โอ้โห5 นาทีแล้วทีเร็วรีบ
ดูรู้แล้ว
โอ้โหเสียงซอมบี้
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
เอามาเร็ว ไปเอาอาวุธดิ
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนกูไม่ไว้ใจมึงด้วยซ้ำเลยตอนนี้
เออพี่กินไว้ใจตา แล้วพี่กินอีกนึงนี่
มึงยิดนึงแต่กูนี่ ไม่มีอะไรเลย
อย่าลืมว่าพี่กินมีเหล็กอยู่ในกล่อง
มาตีกับมือกันดีกว่าเอาไว้
มา เออเอามา
เดี๋ยวโกหกนะ
เออ
เด้ออุ้ยเชี่ย เชี่ย รถตีละครึ่งหัวใจเลย ไปกินขี้โกงไปกินซะ พี่กิดขี้โกงพี่กิดโคตรขี้โกงเลย
โอ้ยตีตื้อ
อยู่ไหน
ครั้งสุดท้าย เอารอบสุดท้ายนะครับเฮ้ยที รอตอนค่ำไหม
ไม่เอาสติ๊กมาให้กูก่อน มึงอยู่ไหน
ฮะ
พี่กีโร่ขี้โกงโคตรขี้โกงเลยเดี๋ยวพี่ใช้โน้ตีมั่ง
เอาอะไร
ขวานไม้
เอา
เพื่ออะไรไม่รู้กู
ดาบเหล็กเอ้ยขวานเหล็กกขวานไม้อะไรเหล็กกว่าเดียว
อ้าวมันไม่คือที่ขวานเหล็กนี้เนี่ย
ตั้มกลางไงนู้นเลยมา
กลางคืนนี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของคุณ
โอเค
คุณจะรับเปลี่ยนดีไหม
โอเค
โคตรขี้เกียจแต่ว่า
มึงมาเลย
เดี๋ยวสิ
อยู่ไหนวะบ้าน
ทีด้วยซอมบี้ก็มาเกี่ยวด้วยนะ
ให้ซอมบี้เข้ามาเกี่ยวอะไรดีแล้ว
ว่ามันไม่ดีมันจะลุมตี
โอเคครับ
พี่กีดเดี๋ยวพี่กีดเอาดาบเหล็กมาให้พี่ก่อน
ไม่ต้อง
พี่กีดพี่ขอเหล็กหน่อยนะ
เอาไปจ้ะ เพราะกูไม่มีแล้ว
กูตายอยู่ในนี้นี่เองกูจำได้แล้ว
มึงอยู่นั่น
ไม่ต้องก็ได้
อยู่นั่น กูพังบ้านกูแม่งเลยสัส อะไร อะไร เฮ้ยที
นอนก่อนดีกว่ากูว่านอนก่อนดีกว่า
ไม่
นอนเลย
ไม่
แล้วเดี๋ยวจากแมปแม่งเลยนะ
ได้นอนก็ได้เอาแต่ว่าต้องให้พี่กิจกินอาหารก่อน
มึงอย่ารักนะยังแม่อาหารกูก็จะหมดอยู่อ๋อนี่เต็มถึงเลย
โอ้ยซอมบี้
ซอมบี้อยู่ในบ้านเลย
สัตว์
พี่ตีซอมบี้เองพี่กิจนี่คือเกียรติของทีว่าทีขี้เกียจ
ขี้เกียจอย่างมากเลยนะคะ
เป็นเกียรติมากเลยนะ คุณตัดคลิปอยู่หรือเปล่า
ยังเอ้ยถ่าย
กูพูดอะไรไปกูยังไม่รู้เลย
โอ้โหบล็อกบัก
บล็อก แกะน้ำตาลหนึ่งมาทำไม พี่กีดที่ต้องหลีกเลี่ยงพี่กีดอย่างหนักเลยตอนนี้
ไม่ต้องก็ได้
พี่กีดหยุด
เอาตีไปเอาของก่อนนะ
เชี่ยเนื้อซอมบี้
ไปเอาของเร็ว
มึงเก็บของกูหมดแล้วเบอร์
รีบ
เอาจริง มึงตีกูทำไม พี่กินแล้วชุดเกาะดีไว้ด้วย
<coughs> เอา
โคตรชั่วเลยมึง
มึงเอาของไป
แล้วบอกพี่กินไม่ปล่อยให้ดีไอ้นู้นเลยเบอร์มิว
เอาให้ดาบแล้ว
ตีกับดาบโอ้ฆ่าหมู เพื่อ
นี่ดาบตีนี่อยู่ด้านนอกทั้งปี
ทำไมกูไม่เห็นนะ
เอาตีเร็วรีบๆ9 นาทีแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการอัพคลิปอีกโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืมกด
อย่าลืมกดกระทืบไลค์ให้ถึง10 ไลค์
subscribe ช่องผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องรับให้มันนะครับเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว ฮ่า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 
เดี๋ยวสิ
เอาไปเอาดาบมาเดี๋ยวครั้งนี้เราจะปิดฉากครับ
เดี๋ยวสิเฮ้ย
ปิดฉากเร็ว
เดี๋ยว
ใครจะเป็นผู้ชนะครับขวานเหล็กกับดาบหิน
แฮชแท็กทีมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ไม่ต้องเป็นกำลังใจให้มันครับ เดี๋ยวมันก็
กีได้ทำไมของที่ได้มาแค่นี้เนื้อซอมบี้2
ตายแล้ว นี่
ชิ้น
อยู่ด้านนอกไปนี่
เนื้อซอมพี่กิต
มาที่ชื่อพี่กิต
โคตรบักเลย
มาที่ชื่อพี่กิตก่อน อะไรทีนี่ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคไปเลย
มันบัก
ทำไมมันชอบบั๊กวะ เชี่ย มันคืออะไร
พี่กิตต้องมาให้ดีแล้วแหละที่ต้องต่อยให้ผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ